สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้ยายจื้นมาซ้อมบทละคร ซ้อมบทไปแล้วฉากหนึ่งแล้ว ก็เลยออกมานั่งเล่นเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มีต้นข้าวต้นหญ้า อันสีออกเป็นเขียวอ่อนพุ่นกะสิแม่น ออกฮวงแหละพี่น้อง ออกฮวงพอดี แต่ว่า เอ่อมองนี่ยังเขียวๆอยู่หัวกะม่านพี่น้องเป็นเขาอันนึงเขาดออันนึง อันนึงสิเป็นเขาใหญ่ เขาเขาใหญ่ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ถอกหัวกะม่าน อยู่ตรง ไร่ตรงหน้าออกจากนอกบ้านมาประมาณห้าร้อยเมตรพี่น้อง สิเข้าบ้าน โกโก้ เป็นโดม ลงซ้อม วันนี้ก็พากันมาซ้อมอยู่พี่ ยังไม่ยืนสิพายางเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ เขาเจ้ากำลังซ้อมกัน ปุ่นนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันอยู่ศิลปินของสาวน้อยเพชรแพง ก็ท่องบทท่องละครกัน แต่ละคนแต่ละคนก็ ถือว่าได้บทมาก็ซ้อมกัน แล้วแม่จืนสิพาไปเบิ่งบรรยากาศจากข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง สวัสดีคุณแม่ติ๋ม
ใครอยากกินกาแฟเสด็จเด้อกาแฟเสด็จน้ำห้อนอยู่หัน
สวัสดีครับพี่การชัย
สวัสดีครับ ซ้อมบทครับวันนี้
สอมบท
รับรองว่าอลังการแน่นอน
มวนแท้
ซึ่ง ในเรื่องนี้มันสิเป็นสองภพสองชาติ
น้ำห้อนอยู่ข้างนั้น
ครับครับ
สองภพสองชาตินะครับ
แมน
ฝ่าวซื้อบัตรจองตั๋ว
เหลือมือเดียว
เหลือมือเดียวโค้งสุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเริ่มแสดงจริงแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ จ้าจ้า
และที่สำคัญที่สุดครับง่วงมาถ่าแล้ว
หวายมือขึ้นห้องอยู่บนขึ้น
หอกตี
ห้องหาเจ้าของ
เออมันอยากกินนมมันอยากกินยังบ่
มาเอาเถิด
เอิญมาเอาเถิ
มาเอาเถิด
ด นี่นี่เจ้าของนั่งอยู่นี่
คืออยู่ คือคนเลี้ยงงัว ว่าเล่นว่าเล่นว่าเล่น
ยังไงเลี้ยงว่าเนาะ
มันยากเนาะ กำลังซ้อมบทกันอยู่พี่น้อง อ่าฟังแค่นี้กันหิวข้าวซ้อมบทแล้วก็กินข้าวจ้ากินข้าว
สบายดีคร
อันนี้บทกินข้าวัจ้าสวัสดีจ้า
บ สวัสดีนะแม่พยาบาล
จ้า <laughs>
จะได้ออกน้ำอยู่เด้ คำหนึ่งสองคำเนี่ยนะพาไปเหี่ยวอยู่
เออ มาหำน้ำก้นดากมาน้ำดากมานั่นบ่
แมนแมนแมน
<laughs> เออฟังทั้งพี่ข้าเจ้ากะ
สวัสดีค่ะพ่อ
จ้าตามกันอีกแล้ว
สามกล่องสี่กล่อง
กำลังพากันซ้อมบทกันอยู่พี่น้องซ้อมบทกัน ฟังทั้งคุณก็เออบทคือกันกำลังเข้าเอ้าให้พี่น้องถ้าค่อยติดตาม อ่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วฟ้าวเข้ามือนี่มือสุดท้ายแล้วพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งและไผสิเป็นเจ้าของงัวไผสิเป็นเจ้าของสร้อยคอทองคำไผสิเป็นเจ้าของกาแฟเจ้าไผสิเป็นเจ้าของ ยากระใสเส้นโอ้ รางวัลมากมายพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี้ศิลปินมากมายให้พี่น้องได้เข้ามาชมเข้ามาเบิ่งเอาจังใดจังใดให้กำลังแรงใจให้แรงศรัทธากับชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ บางเจ้าก็บ่อยากเข้าไปให้เขาเจ้าได้เอ่อ หาลังเทียเพิ่นกำลังซ้อมบทกันเฮาไปแทรกซ้อนก็สิเสียอารมณ์มันสิ เบิดอัน อรรถรสกับการซ้อม พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งโดม เออผู้เช้านี่ก็ลงคลิปไปแล้วให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่นกำลัง เอ่อมุงหลังคา กันสาด กลางเว้นแดดแดดพี่น้องกลางเว้นแดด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 อากาศดีแต่ว่าห่างฮ้อน เขาว่าพายุสิมาอีกแล้วมาอีกแล้วว่าซั่นว่าเอาเฮ็ดจังใดได้มาก็มาทนตัวเนาะ เออให้พี่น้อง ได้ ต้อนรับ กับพายุ ก็เสียใจพี่น้องบางเทื่อเสียใจนำเด้อ เออสำหรับพี่น้องผู้เพิ่นถืออุทกภัย เอ่อเกี่ยวกับน้ำท่วม ลำบากพี่น้อง นี่พี่น้อง อย่างนี้ใบตองกับ ดอกดาวเรืองเขาเจ้าสิมาเฮ็ด ผ่าน นี่ละบทไม่ยจื้นก็ได้ได้บทมาแล้ว ผ่านไปแล้วบทหนึ่ง ต่อไปก็สิเป็นบทที่สอง อยู่ในโรงพยาบาลที่เก่าได้รับบทเป็น ได้รับบทเป็น หมอประสาท คือน้ำหมอ จิต บ่ตุง <laughs> เป็นโรงพยาบาลโรคจิตพี่น้อง ไม่ยจื้นได้บทมา ก็ยังบ่ท่านได้กินกาแฟคนว่าเอากาแฟไปกินแนวสันได้กาแฟมาซองหนึ่ง กับบรรยากาศกำลังเขาเจ้ากำลังซ้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะ อยู่หลังบ้านครับอยู่หลังบ้านใหญ่หลังบ้านของบอดโจนี่แหละ ด้าน หลังด้านหน้าก็มีเถียงหน้าหน่อยหรือว่า อ่ากระท่อมกระต๊อบหมองนางเล่นพี่น้อง ในบรรยากาศท่องหมองท่องก่อนล่ำหมอง ฝึกบทละคร เอาจังใดจังใดกะอย่าลืมเด้อ ถ้าติดตามชม ถ้าเบิง นี่จื้นคือกันก็มีคลิปนั่นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิงอยู่บ่เศร้า หาเบิงคลิปนั่นคลิปนี้อย่าถืออย่าซ่าอย่าว่ากัน พอรอแค่แดเอาเนาะไอ้แงะอุยุอัญญะ ให้พี่น้องได้เบิงอยู่บ่เศร้า ไม่มาอ่อนซ่อนเข่าแท้เข่าผู้ขามาคือบ่งามแท้ ออกไปหน้ามือนั้นเข่าคือจังบ่พ่อน้ำแต่ว่าพื้นก็ซุ่มดีอยู่พี่น้อง พี่น้องพื้นก็ซุ่มดีสำหรับ หน้าแต่ว่าเขามันกำลังซ้ำนี่ละกำลังมัน สิทอดแล้วละ บรรยากาศดีพี่น้องเมฆก็งาม โอ้ยเห็นซ่อน ทงกว้างพี่น้อง อันนี้เป็นของบอสด้วยนี่ ของเขตหัวนี่ ยาวไปพูนสุดหลังโดมพูนละ บกไม้อุ้มคุ้ม อยู่ดีไม่แห้งก็สิมีเงินก็สิถมให้มันกว้างเป็นเดินกว้างๆมองรถจอดมอง ไว้ทิ้งไว้ของ พัฒนาบ่หยุดยั้งพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนี่จื่นจังสรรหาแนวนั้นแนวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเออกับบรรยากาศ เขาเจ้ากำลังซ้อมกันอยู่ บ่อยากเข้าไปพี่น้องเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิว่า กำลังซ้อมบทกันไปแย่ง ถ่ายรูปอยู่กับมี น้องเมย์ สายจวด กับเคม เป็นกำลังสัมภาษณ์กัน เสียงตัดหญ้าพี่น้องเสียงตัดหญ้าอาจจะรบกวนหูในจักหน่อย อ่ะคือว่า นี่แหละคือการเป็นอยู่ช่วงมาซ้อมช่วงมาไล่สด อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องคอยติดตามชม ให้พี่น้องคอยเบิ่งให้พี่น้อง อ่า ให้กำลังแรงใจกับ ทีมงานบ่สิเป็นทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินแต่ละคนละคน อืมขอบคุญขอบคุณมาไล่ออนไลน์พร้อม ไม่จืนกะมือขึ้นแมวล่า ก็ได้พอได้ใส่เดี๋ยวมือ อ่ สุดท้ายมือเตยมือสุดท้ายวันที่ยี่สิบสองแม่ยายจื้นก็สิรวบรวมแล้ว จากสายใดสายใดก็สิได้เขียนชื่อให้ เขียนชื่อละก็เฮ็ดพวงมาลัยไปแลก ไปแลกใบเศร้า มาเฮ็ดพวงมาลัยแล้วก็เขียนชื่อ ให้พี่น้องเห็น เขียนชื่อให้พี่น้องเบิ่ง เป็นมาลัยออนไลน์จากแฟนคลับแฟนเพลง ที่ ส่งมาให้แม่ยายจื้นพอได้ต่อลมหายใจไป ในช่วงนี้บ่มีงาน บ่ได้เดินสาย เอาพี่น้องจ๋า ฮอดเวลาแล้วเอาซ้ำนี่สักก่อนเนาะคลิปหน่อยๆคอรอแคเลอ้อยอไอเงะ ให้พี่น้องได้ติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้ชม ให้พี่น้องได้เห็นอยู่ตลอดเวลา ห้าลังมือสองมือสามมือจังได้คลิปหนึ่งเพราะว่าการเดินทางพี่น้องเอ้ยใส่เวลาเดินทางขับรถอยู่บ่เศร้ามันก็เลยบ่มีเวลา ให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปมือสองมือบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเออ จังใดจังใดกะบ่ถิ่มบ่ป๋าพี่น้องสิหาคลิปนั้นคลิปนี้มาให้พี่น้องอยู่แต่เบิ่งอยู่ตลอดเวลาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เออคลิปหน้าจังว่ากันใหม่สิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมสิเป็นคลิปอย่างนั้นให้พี่น้องถ้าคอยเบิ่ง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ซับกระดิ่งให้มันดังกลิ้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 งอ่าพี่น้องก็สิได้ เห็นอยู่เรื่อยๆถือว่า ให้พี่น้องกำลังให้พี่น้องให้กำลังแรงใจไม่ใช่จืดไม่ใช่จืดกับบ่ถิ่มบ่ปะ เอาคลิปสุดคลิปนี้ก็สุดท้ายปลายมือก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ สวัสดีจ้า นอนหลับให้ได้เงินหมื่นงอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโสดโทษหายยาผ้าผ่านม่านหายยามากำไป ให้มีความสุขเด้ออีพ่ออีแม่พี่ป้าน้าอาสาธุ